ถ่ายแล้วแปะอย่างนี้มันก็หยุด นะมันก็ถ่ายอ่ะแล้วแปะอีกที
เอา wording รู้ๆเลยนะ
ครับ ครับท่าน พูดได้เลยครับ
อ๋อมาพูดไม่เก่ง
ครับ
โยมพูดเอง
ครับ ขอโทษท่านเจ้าอาวาส มีนามว่า
พระราชปัญญารังสี
ครับ
เจ้าวาดวัดชิโนรส
ครับ ครับ
บางกอกน้อยกรุงเทพ
นี่ เมื่อ4 ปีแล้ว เคยมาตั้งแต่โควิด ไม่ได้มาเลย
เว้นวรรคนะ
ละครับ
เพื่อเอาตัวรอด
เว้นวรรค นี่แหละครับ
เว้นวรรคเอาตัวรอดไว้ก่อน
ลูกชายผมพามา ไม่ใช่ผมรู้จัก เพราะว่า ไปไหนชอบบอกให้ผม เป็นประธาน ผมบอกเรียกคนอื่นเหอะ ลูกบอกว่า เพราะว่า เขาเป็นคนจัดการและพ่อเป็นใหญ่ต้องไปเป็นประธาน แม้แต่ไป พบพระสังฆราชก็นั่นเลยครับ พระสังฆราชบอกเอาเก้าอี้ให้ผมนั่ง <laughs> บอก
วัดชิโนไม่ได้บอกให้เอาเก้าอี้ให้นั่งเลยใช่ไหม
นี่แหละแม่บ้านก็มาแล้ว นั่งพร้อมกับสาวๆนี่สาวๆนี่เมื่อกี้ที่ทำงาน นี่แหละครับเขาเรียกว่ากองเพลสมัยก่อนเรียกว่าตีกองเพล ครับ นี่นะครับกองเพล
แม้แต่ซุ้มประตูนี่ก็ทำใหม่ นี่ของเดิมคือตัวนี้
ครับ
นี่ของเดิม ซุ้มประตูเนี่ยซุ้มประตูที่ อันนี้ ยอดซุ้มประตู
เพราะว่าเรามาทำบุญ เลี้ยงเพล ว่ากันอย่างนั้นเถอะ ครับ เรียกว่าพระก็ไปนั่งรออยู่แล้วครับเดี๋ยวท่านเจ้าอาวาส ก็จะไปนั่งอยู่โต๊ะแรกว่ากันอย่างนั้นเถอะ นี่เสียงกองเพลกำลังตีอยู่ ครับท่านเจ้าอาวาส กำลังให้พรกำลังคุยกับ เรียกว่าอะไรแขกก็ว่าได้ไม่ใช่แขกคนไทย ที่มาร่วมทำบุญด้วยกันว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ชนวนไปให้
มาอยู่นี่ไม่เป็นไร
ซ้ายมือเรา ใช่ ลูกซ้ายขวา ซ้ายมือของเรา นั่นแหละที่จุดเทียนนั่นแหละ เสร็จแล้ววางไว้ที่เดิม กราบพระสามครั้ง เสร็จแล้วก็ไปประเคนอาหารพระที่โต๊ะนั้น ภัตตาหารวันนี้ก็มีญาติโยมมาสอง กลุ่มสองคณะด้วยกัน เพื่อบำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับ บุพการีผู้มีพระคุณด้วย และก็เพื่อ ทำบุญใน
เออ
วาระเข้าพรรษา
เอ้ยนี่ยังถ่ายอยู่เลย
ทรัพย์สินของเรา ให้เป็น เลือดเป็นเนื้อพระสงฆ์ ผลลัพธ์ก็คือ กตัญญูของเรา จัดโต๊ะอาหารเลยนะ พร้อมแล้วนะสาธุด้วยกันนะ
ไม่เป็นไร
สาธุ ปรารถนาสิ่งใดจงเป็นอย่างนั้นเอวังโหตุ
โอ้โหสั่นยุบเลย
เสร็จแล้วก็ ตักบริการตัวเอง เป็นการ ปฏิบัติเพื่อความปลอดภัย จาก โควิดซึ่งระบาด เป็นมาตรการที่ ป้องกัน การแพร่ระบาดของเชื้อโรค ทำมาจน โรคระบาด และก็ไม่สิ้นเปลือง ภาชนะเช่นถ้วยชามมากเกินไป
อ่า แปะสามเหลี่ยมแปะแปะแปะอีกทีก็กลายเป็นสามเหลี่ยม
แล้วอาหารที่เหลือก็ไม่เป็นเวร
บาดูแล้ว
ญาติโยมก็ นำไปทานต่อได้ ตามที่กะเกณฑ์ว่าจะฉันได้หมดนะ ฉันให้หมดฉันให้อิ่ม อีกไม่กี่วันก็จะ ข้ามพ้นพรรษานี้ ตักบาตรเทโววันที่ 29 เวลา 7 นาฬิกา โดยประมาณ กำหนดไว้ เพื่อให้ เป็นเวลา รวมคน เวลา 7 นาฬิกา วันอาทิตย์ที่ 29 ซึ่งแปลว่าการ ก้าวลงจาก เทวโลก การเสด็จจากเทวโลก คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป ประทับจำพรรษา อยากได้บุญก็เลย ต้องมาทำกับมนุษย์ เพราะฉะนั้นเทวดา ไม่ได้เหนือมนุษย์มนา ขับเครื่องบินเหมือนโยมชัยทัศน์ก็ไม่ได้เทวดา สร้างรถไฟลอยฟ้าก็ไม่ได้ รถไฟใต้ดินรถไฟความเร็วสูงมนุษย์ทั้งนั้นแต่สร้าง นึกอยากได้สำเร็จได้เลยแค่นั้น แต่จะพัฒนาไปไกลกว่านั้นให้ข้าม สังสารวัฏทำไม่ได้ หมดบุญจากเทวดาก็ไปเกิดในอบายภูมิได้อีกเหมือนกัน เพราะนั้นจึงกล่าวเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยอย่าไปหวังเป็นเทวดา หวังให้พ้นสังสารทุกข์ไปเลย เพราะการที่จะได้มาเป็นมนุษย์อีกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เรื่องยากเราได้มาแล้ว รีบปฏิบัติตนวาจาและใจของเรา ให้ละให้ วางการยึดถือ ในทุกอย่าง ที่มันไม่ จีรังยั่งยืน ที่สารทุกข์ได้มีได้สูง และพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมถึงพระสาวกได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ฉะนั้นเราได้เป็นมนุษย์จะไม่เสียโอกาส ที่เราโชคดีแล้วไปโดยที่เรา ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำอีก ฉะนั้นโอกาสที่เราได้เป็นมนุษย์จึง กลายเป็นโชคอันดีที่สุด เพราะได้สิ่งที่ได้แสนยาก ได้อย่างอื่นที่ว่าเราว่ายาก พุทธเจ้าบอกว่าได้เป็นมนุษย์นี่แหละได้ยาก ยากพอๆกับได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธกิจโฉพุทธาทภุปาโทการเป็นพุทธเจ้านี่ยาก
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุ เต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีโย นสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน ยุโก ภะระโท ติโร ปฏิภาณโท สุขัสสะ ทาตา เมธาวี สุขัง อธิคัจฉติ อายุง ทัตวา พลัง สุขัญจะ ปฏิภาณโท ทีฆายุ ยะสวา โหติ อายันตุ กะปัจจติ อิติ ภวตุ สัพพะมังคะลัง พระเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สทา รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต
นิมนต์ฉันได้เลย
นี่แหละครับ หอระฆัง
มากับตัวเสีย
ของเดิมสมัยก่อน
มากับตัวเสียเลย
สมัยก่อนใช้ไม้นะฮะ สร้าง เรียกว่าหอระฆัง ว่ากันอย่างนั้นเถอะ สมัยก่อนก็ต้องตีกลองตีระฆัง ก็สมัยก่อนนี่แหละ วัดก็ใช้อย่างนี้ นี่โบราณจริงๆ ของเก่าจริงๆ นะฮะ ครับ นี่นะครับ เป็นราคาในสมัยนั้นนะฮะ ตอนที่สร้างราคา 500 กับ 8 บาท กับอีก 50 สตางค์นะครับ คุณลองคิดดูว่ามันนานเท่าไหร่แล้ว แต่นี่ไม่ได้เขียน พ.ศ. นะฮะ เรียกว่าเป็นหอระฆังเก่า ว่าอย่างนั้นเถอะ